แชปเป้ชิจาน
โน่นสวนน้ำโน่นเห็นไหม
ป้าสวนน้ำไหน สวนน้ำอยู่ตรงไหน อ๋อ
อ่าสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ชอปเปอร์เฌอปรางอยู่ที่ พัทยาปาร์คอ่า ที่นี่เป็นสวนสนุกโรงแรม อ่าพัทยาปาร์ค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
เย้
อ่าว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้างไปซื้อบัตรกันก่อน ไดโนเสาร์
ไม่ไม่ขยับ
อุ้ยขยับแล้ว อุ้ย
เฮ้ย ข้าร้อน
อุ้ยอุ้ยขยับแล้ว
ข้าร้อนข้า
ไดโนเสาร์ขยับ
อาปากด้วย
อาปากด้วย อืม ไปเราได้บัตร เราได้ตั๋วแล้วนี่นี่
จะมามี
นี่ไปเข้าสวนน้ำกันเลย นี่สวนสนุก นู่นจะเป็นบอลลูนเครื่องเล่นบอลลูน อ่า นี่เป็นเครื่องเล่น ดนตรีหมุน
นี่อะไรเนี่ย
ดนตรีหมุน
พี่จ้า นี่อะไรเนี่ย
นี่เป็นเรือไวกิ้ง ตรงนั้นรถไฟเหาะ ตรงนี้เรือไวกิ้ง นี่ไวกิ้ง รถซิ่งอ่า รถซิ่ง ฮะอันนี้ รถไฟฟ้ารถไฟเหาะ
Roller coaster เน็ตมา
roller coaster ไปแล้วไปแล้ว อ๋อไอ้ใบพัดนี่พาขึ้น ใบพัดนี่พาขึ้น ไปแล้ว โอ้นี่มี ว้าว รถไฟเหาะรถไฟเหาะ
ไม่มีแค่นี้ อะไรนะ
นี่ Tower Shot Tower Shot อันนี้ชิงช้าหมุน ชิงช้าหมุน ลูกบอลลูน แซมบ้าทาวเวอร์ อ่านี่สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ชอปเปอร์เฌอปรางอยู่ที่สวนน้ำ พัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทนะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ก่อน นี่เล่น นี่ขึ้นตรงนู้นต้องไปขึ้นตรงนู้น อ่าขึ้นมา นั่งทางนี้ดิลง ปัง ลงตรงนี้ ลงได้ไหมสไลด์ได้ไหม ไม่ลื่นเหรอ ไม่ค่อยลื่นต้องไปลื่นนู่น จิงโจ้
แล้วเราก็มาลงสไลเดอร์เรนโบว์ เราก็มาลงสไลเดอร์เรนโบว์กัน แบบแบบ ฮ่า อ้าวเราเล่นสไลเดอร์เรนโบว์ครับ เปิด ข้อหนึ่ง เร็วมาเล่นเลย เห็นแล้วค่ะ นี่ เป็นเป็นแบบนี้ครับ ให้พี่ลองต่อนะ ไปเลย ไปเลย เทวตาลงเทวตาลงมาแล้วค่ะ หนึ่งสองสามอ้าว
อ่า อ่าไหน ไป
ชอปเปอร์ไปเล่นเมปามีโม่ก่อน อ้าวเราเล่นปามีโม่ เจอเราไปแล้ว ถึงปามีโม่แล้ว อันนี้ เข้าไปปามีโม่
ปลานิโม่
น้าจะไปครับ
ขึ้นมาเลย อืม อ่ะไปไปช้างไปช้างไปช้างป้าปัง ไปช้าง
เดี๋ยวผมจะมาเล่นสไลเดอร์ช้างครับ แล้วผมก็ลงแล้วครับ ฮ่าฮ่า
นี่
ให้พ่อลงถ่าย
อ่าลงเลย
ไป เดี๋ยวเราก็มาเล่นสไลเดอร์กันครับ
เอาตรงไหนก่อน เอาตรงนี้ก่อน สีฟ้าสีฟ้า มาเลยมาเลย เอ้ เออ เอาไปสีเขียวไปสีเขียว เอามาลงมาคนหนึ่ง
ลงเลยครับเลยน้องเขาลงนะคะ
เออลงมา
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นสไลเดอร์กันครับ
อ่า อ่ะฝาก
อ้าว เราเล่นสไลเดอร์นี่คะ เราเล่นสไลเดอร์อะไรคะ เราเล่นสไลเดอร์อะไร เราเล่นสไลเดอร์ โน่น นี่ ครับ เพื่อนทีมเทวี ไปเลยค่ะ
ป้างั้นใหญ่
ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเล่นสไลเดอร์กันครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ป้า ได้เลย
ไม่ไหลเหรอ เออลงมา เออ ปังปัง ลงมา ปังไปนู่นแล้ว สีเขียวดีกว่าพ่อว่า ฮะ เขียวเนี่ย ลบลบลบ ว้าว ว้าว อ่าเฌอปรางจะดำน้ำให้ดูอ่ะ อ่าวันนี้ชอปเปอร์และเฌอปรางเล่นน้ำที่สวนน้ำพัทยาปาร์คอ่าเป็นไงบ้างสนุกไหม อ่า
แม่จะมาตอนน้ำได้ค่ะ
อ่าวันนี้ชอปเปอร์และเฌอปรางขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับน้องชอปเปอร์และเฌอปรางด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย